ถ้าไทยแลนด์มีเลือดกรุ๊ป B เกาหลีก็มี INFJ ค่ะ ล่าสุดไปฟังเพลงใหม่ของ bignaughthy นะคะ ที่ได้ BI แล้วก็เยดำนะคะมา featuring ด้วย จะบอกว่าเพลงคือเพลงรักที่ไม่มีคำว่ารักอะมีท่อนหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างท่อนนี้
P였던 내가 J가 제가 T였던 네가 F가 돼가.
อะไรคือ F อะไรคือ P อะไรคือ T อะไรคือ J เยอะมาก มาค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง ตัวอักษรที่ฟิล์มพูดถึงเมื่อกี้นะคะ คือ MBTI ค่ะ หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator นะคะ ซึ่งเป็นแบบทดสอบลักษณะนิสัยใจคอค่ะ บททดสอบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้ รวมไปถึง MBTI เนี่ยเขาสามารถหาอาชีพที่ถนัดกับเราให้เหมาะกับอุปนิสัยของเราได้ด้วย ซึ่งคนเกาหลีนะคะ นิยมที่จะถาม MBTI ซึ่งกันและกันค่ะ กับคนที่เพิ่งรู้จักหรือว่าคนรอบข้าง เพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตัวกับคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสมค่ะทุกคน ซึ่งในท่อนที่บอกว่าจากผมที่เคยเป็น P ก็เปลี่ยนเป็น J จากคุณที่เคยเป็น T ก็เปลี่ยนเป็น F แกฉันชอบมากเลยอ่ะนี่คือความจึ้งใจส่วนตัวเลยนะ คือมันหมายความว่า 3 หนุ่มเนี่ยก็คือ bignaughthy นะคะ BI แล้วก็เยดำเนี่ยมี MBTI แบบ INFP ค่ะ ซึ่ง MBTI แบบ INFP เนี่ยนะคะก็คือลักษณะนิสัยของคนที่เก็บตัวขี้อายแล้วก็มองโลกในแง่ดี ซึ่งการมองโลกในแง่ดีของคน INFP เนี่ยมันจะมองโลกในแง่ดีเกินไป คือมันจะค่อนไปทางโลกสวยอะทุกคนเขาสามารถหาข้อดีแล้วก็คิดบวกกับทุกเรื่องในชีวิต แต่บางทีมันมากเกินไป มันก็เลยมีข้อเสียในเรื่องของว่าเขาเนี่ยจะโดนเอาเปรียบได้ง่ายค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะมองเรื่องราวเนี่ยให้มันกลายเป็นเรื่องดีๆได้หมด ส่วนประโยคที่บอกว่าจากคุณที่เคยเป็น T ก็เปลี่ยนเป็น F ก็หมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเคยเป็น INTJ ค่ะทุกคน ซึ่งบุคลิกของ INTJ เนี่ยจะเป็นคนที่เก็บตัว perfectionist ซึ่งความหมายของผู้ชายที่ร้องเพลงนี้ให้ก็หมายความว่าคุณเนี่ยอยู่สูงเกินไป แล้วก็รักความสมบูรณ์แบบผมเนี่ยเอื้อมไม่ถึงแน่นอนอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะมีท่อนที่ต่อมาจากท่อนเนี้ยอารมณ์ประมาณว่าขอบคุณที่ทำให้คุณอะเปลี่ยนจาก T เป็น F ได้ ก็หมายความว่า 2 คนเนี้ยพอเขาเจอกันแล้วอะเขามาเจอจุดตัดที่ INFJ ค่ะทุกคน ซึ่งบุคลิกของ INFJ คือบุคลิกของคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่ในขณะเดียวกัน INFJ ก็จะเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ ซึ่งเพลงอะมันต้องการที่จะสื่อประมาณว่าพอได้เจอกันแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยที่เขาเป็นคนขี้อาย พอเขาได้เจอกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะกล้ามากขึ้นตรงไปตรงมา แล้วก็จริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอได้เจอผู้ชายคนนี้จากที่เคยเป็น perfectionist ก็เลยมาเจอจุดตัดกันที่ INFJ ก็คือต่างคนต่างเห็นอกเห็นใจ แล้วก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แกนี่มันคือเพลงรักที่ไม่มีคำว่ารักและฉันชอบมากเพราะมันต้องคิดตามเยอะมากใครอยากฟังเพลงนี้นะคะ ไปฟังได้เลยทุกคนกับเพลง INFJ นะคะของ bignaughthy featuring BI แล้วก็เยดำใครชอบอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังซีรีส์หรือว่าอนิเมะกดติดตามช่อง Film-chae ไว้ได้เลยค่ะเพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ